วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นวันที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดในใจว่าอยากทำวีผู้ชายว่ะ ตอนนั้นเนี่ยวีชายยังไม่เป็นที่นิยมขนาดในปัจจุบันนะครับ ผมเลยอยากลองทำดู อยากเท่อะอยากเท่บ้าง แล้วผมก็รู้สึกว่าค่ายเราตอนนี้มีแต่ผู้หญิงน่ารักน่ารักเต็มไปหมด และที่สำคัญวีหญิงเริ่มล้นตลาดแล้ว ล้นตลาดคืออะไร คือเยอะมากๆแล้ว แต่ผมก็ยังไม่สามารถทำมันได้ทันทีนะครับ เพราะตอนนั้นผมก็ติดหลายโปรเจกต์เลย โดยโปรเจกต์หลักๆก็คือโปรเจกต์ List นะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นงานใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมแล้วในตอนนั้นนะ นั่นทำให้ผมไม่มีเวลาเกี่ยวกับโปรเจกต์ VTuber ผู้ชายเลย แต่ว่าในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ย ผมได้ทำการเขียน document doc หนึ่งไว้ก็คือมันเป็นแผน เวลาผมมีไฟอะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็จะเขียนแผน ผมเขียนงบการเงินเขียนทุกอย่างเลย ต้องใช้อะไร ต้องจ้างใคร ต้องหานู่นนี่นั่น ต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย คอนเซปต์คืออะไร ผมทำไว้หมดเลย แต่ผมทำอะไรนอกจากนี้ไม่ได้ จนผมได้ทำการ debut list ผ่านไปแล้ว แล้ววันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ทาง Algorithm Project ได้ปล่อย teaser นี้ขึ้นมา เป็น teaser ของสามหนุ่ม Orion แล้วสักพักเหมือนไม่กี่วันต่อมา เขาก็ปล่อยเพลง ซึ่งเป็นเพลงที่เท่มากๆ Escape from the Sky
เฮ้เธอ วันนี้ก็เอาอีกแล้วนี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่เธอเนี่ยพยายามจะหนี
มันเป็นเพลงที่กระแสแรงมากๆ แรงขนาดสาวๆในค่ายผมเนี่ยกรี๊ดให้ผมทุกวี่ทุกวันแบบพี่โปรเจกต์ที่พี่เคยคิดจะทำไอ้โปรเจกต์วีชายทำไมพี่ไม่ทำต่อพี่ทำให้เสร็จดิช่วงนั้นถ้าเกิดตามวีกันมาหน่อย หลายๆค่ายเริ่มรู้แล้วนะว่าตลาดวีหญิงอะเริ่ม drop ๆแล้ว แล้วหลายๆค่ายอะตอนที่ผมเริ่มคิดโปรเจกต์เนี้ยเขาก็พากันพัฒนาโปรเจกต์วีชายของเขากันอยู่นะ แล้วก็เป็นอย่างที่คาดคะเนไว้จริงๆครับ คือการมาของวีผู้ชายอะมันฮอตจริงฮอตมาก เพราะการเกิดขึ้นมาของ Orion อะทำให้วงการวีร้อนเป็นไฟได้ขนาดเนี้ยร้องเพลง entertain เสียงพูด character ทุกอย่างดีไปหมด ดีขนาดทุกคนงงว่าไปอยู่ที่ไหนกันมา นั่นทำให้ผมอะมีไฟอยากจะทำโปรเจกต์ของผมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโปรเจกต์ VTuber ชายของ wislive แม้ช่วงนั้นน่ะเงินผมจะหมดไปกับโปรเจกต์ List ไปละ อย่างที่บอกผมเป็นคนอย่างเงี้ย เวลาผมทำอะไร ผมอยากทำให้มันได้อะอย่าให้อะไรมาขวางเราครับ แม้แต่เงินในกระเป๋าของเราเอง หาสิครับ ช่วงนั้นผมเริ่มรับงานข้างนอกแล้ว ก็คือเริ่มไปติดต่อนักธุรกิจ นักลงทุน แล้วผมก็ได้บทเรียนมาว่าเออทีนจะลงทุนอะไร อย่าใช้เงินตัวเองสิวะ หานักลงทุนกู้เอา แล้วเนี่ยคือครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะ ที่ผมต้องไปขอเงินลงทุนจากใครสักคนน่ะ ถ้าทุกคนนึกภาพความกดดันของมันไม่ออกอะนึกภาพรายการ Shark Tank อะแล้วผมต้องแบบไปดีเบต ต้องไป pitching งานเว้ยว่า เนี่ยพี่จะได้อะไร ผมจะทำอะไรให้ แล้วธุรกิจของผมเนี่ยจะคืนทุนให้พี่ยังไง แล้วเขาจะสนใจก็ต่อเมื่อสิ่งเนี้ยมันมีความเสี่ยงที่ต่ำมากๆ แล้วคืนกำไรให้เขาชัวร์ๆแต่เหมือนผมเป็นคนดูเสี่ยงๆมั้ง เพราะงั้นนักลงทุนก็เลยปฏิเสธแทบจะทุกคนเลยครับ เพราะว่าเวลาผมไป pitching งานอ่ะผมแทบไม่ pitching แบบเอ้ยเนี่ยกำไรมันเป็นอย่างนี้นะครับ การคาดคะเน forecast ออกมาแล้วเงินออกมาจะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ผมไม่ได้พูดอะไรประมาณนั้นเว้ย เพราะผมมาพูดมันด้วย passion แล้ว passion ของผมอ่ะมันโคตรจะเสี่ยงเลย ถึงผมจะโชว์ให้เขาเห็นแล้วนะว่าวีทุกคนที่ผมปั้นขึ้นมาในค่ายอ่ะคืนทุนในเดือนเดียวนะ ก็ยังชนะใจนักลงทุนส่วนมากไม่ได้เลยครับ แต่ก็ยังมีคนใจดีคนหนึ่งที่เข้ามาช่วย ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของผมเอง แล้วก็โดนเขาสอนงาน สงสัยเป็นเพราะเออเขาเอ็นดูผมมั้ง เขาก็เลยสอนให้ผมรู้ว่าการที่จะขอเงินใครนะทีนมันต้องทำแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้มันมีแค่แผนน่ะลองทำ mock up ดิ ทีนลองทำให้มันเห็นภาพก่อน โอเคทำให้เห็นภาพ ผมเลยใช้เงินตัวเองส่วนหนึ่งในการสร้างโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมา แล้วอันนี้ติดไว้ก่อนนะครับ แล้วช่วงที่ผมกำลังสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ผมก็เริ่มหาคนที่เก่งๆมารวมตัวกัน แต่พอเขาได้ฟังแผนผมไปเนี่ย เขาก็ปฏิเสธผมทันทีเลย ดังนั้นโปรเจกต์นั้นก็เลยได้ล่มไป เพราะเขาเห็นว่าโปรเจกต์นี้มันเสี่ยงไป ทีนทำไม่ได้หรอก แล้วเหมือนตอนนั้นทีมงานผมคนหนึ่งเข้าไปในเอ่อที่เขาคุยกันมั้งเขาก็ไปพูดกันอะพูดกันข้างหลัง ทีนทำไม่ได้หรอกไม่มีทางที่ทีนจะทำได้โปรเจกต์เนี่ยทีนมันก็ได้แค่นั้นอะมันจะทำอะไรได้ วีที่ดันก็เพราะมันดันอะถ้าทีนมันไม่พูดไม่ทำคลิปให้อะก็ไม่ดังหรอกก็ได้แค่นั้นแหละ ผมเลยแบบผมก็ท้อนะเว้ยผมก็ท้อเป็นแต่ผมก็ยังอยากทำอยู่ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพี่เขาพี่เขาก็บอกว่าเอางี้ไหมทีนก็เป็นเองเลยดิเดบิวต์เดี่ยวไปถ้าทีนเป็น V Idol คนนั้นน่ะพี่จะลงทุนให้ทีนอยากทำอะไรอยากได้อะไรเอาเลยแต่ทีนต้องมาเป็น VTuber คนนั้นให้พี่ในค่ายของพี่พี่เขาเชื่อในความสามารถผมมากๆแบบมากๆเขาเห็นผมร้องเพลงได้เขาเห็นผมแบบเล่าเรื่องเก่งเขาเห็นผมทำช่องได้ขนาดนี้ด้วยตัวคนเดียวเขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดผมเดบิวต์คนเดียวน่าจะปังนะเพราะว่าเขาไม่อยากลงทุนสี่คนเพราะว่าเงินทุนกับการลงทุนสี่คนมันเยอะมากๆทุกคนทำสี่คนก็ลงทุนสี่เท่าอารมณ์นั้นนะผมตื่นเต้นนะตอนได้ยินครั้งแรกผมตื่นเต้นแล้วผมก็ยินดีมากๆผมคุยกับเขาเรื่องนี้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดแต่พอกลับมาทบทวนกับตัวเองอะผมกลัวว่ะผมกลัวมากเลยอะผมกลัวว่าผมจะทำไม่ดีพอผมกลัวว่าผมจะทำตามที่เขาคาดหวังให้ผมทำไม่ได้อะแล้วช่วงนั้นก็โดนอะไรมาหนักมากผมบอกตรงๆเลยว่าแบบผมน่าจะมีปัญหาด้านจิตใจแน่นอนอะผมไม่เชื่อใจตัวเองเลยเว้ยไม่คิดว่าจะทำได้แล้วพอถึงวันที่ต้องให้คำตอบพี่เขาเนี่ยผมก็เลือกที่จะปฏิเสธไปผมคิดว่าบางอย่างเราไม่ต้องเสี่ยงขนาดนั้นก็ได้ถ้าผมไปเป็น VTuber ค่ายจริงๆผมก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดพี่ๆสตาฟก็ต้องพึ่งเราเราก็ต้องไปฝึกไปซ้อมรับความกดดันทุกอย่างให้ได้ฝืนไปแบบไม่เป็นตัวเองอะซึ่งเอาจริงๆแล้วแค่ผมเป็น TeenMu เฉยๆก็มีรายได้มากพอที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้อยู่แล้วแค่ผมทำคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยแต่ผมก็ได้พบเพื่อนคนหนึ่งผมไปปรึกษาเขาเรื่อง VTuber เนี่ยแหละแล้วเขาก็บอกว่าทำไปดิทำไปเลยถึงทีนไม่ได้อยากจะเป็นแต่ทีนอยากจะทำมันใช่ปะผมก็เออใช่อยากทำอยากทำให้ได้อยากทำเพลงอยากทำหลายอย่างเลยอยากทำแบบวีหล่อๆอ่ะเขาก็บอกว่าก็เลือกเอาสิว่าจะกลัวตอนนี้หรือไม่ทำแล้วก็เสียดายไปตลอดอันไหนเสียใจกว่าของแบบเนี้ยมันไม่มีผิดถูกหรอกอย่างน้อยการที่เราได้ทำในสิ่งที่อยากทำอ่ะมันดีที่สุดในชีวิตแล้วเว้ยประโยคนี้มันเป็นเหมือนแสงในใจของผมอ่ะแล้วมันทำให้ผมตัดสินใจได้จริงๆเขาก็แสงจริงๆนั่นแหละเขาคนนั้นก็คือไลท์ครับ ไลท์คือคนที่อยู่กับผมมานานแล้วไลท์เป็นคนที่สามารถร้องเพลงได้นะแม้ว่าตัวเองไม่เคยจะฝึกมาก่อนเลยนะแต่ว่าจับเขาไปร้องเพลงเขาร้องได้เขาจะเป็นคนใจดีแต่ก็เป็นคนแปลกๆเป็นคนตลกแล้วก็เป็นคนที่ให้กำลังใจเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสนุกมากให้กำลังใจดีเลิศมากๆมองโลกในความเป็นจริงแบบสุดๆและที่สำคัญเขาอะมีทุกอย่างเลยบ้านก็ไม่ลำบากชิลมากมีไมค์มีคอมนิสัยก็เหมาะผมเลยแบบนี่แหละ VTuber คนแรกของวงเว้ย แถมตอนผมชวนอะเหมือนเขาจะแบบตกใจลังเลลังเลนิดนึงแต่ว่าคนที่เพิ่งพูดประโยคนั้นว่าถ้าเกิดไม่ทำแล้วจะเสียดายไปอะมันจะกล้าปฏิเสธวะทุกคนมันก็ไม่ปฏิเสธไงเขาก็ เออลองทำดูได้อยากลองทำเหมือนกันแต่เป้าหมายผมอะผมอยากทำบอยกรุ๊ปเพราะฉะนั้นเราต้องการ member อีกเพราะผมคิดว่ายังไงกลุ่มก็ดีกว่าเดี่ยวครับเลยถามว่าเออไลท์รู้จักคนอีกไหมไลท์บอกผมว่ามีอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือพี่โรกพี่โรกเขาเป็นนักดนตรีเว้ยนักดนตรีจ๋าๆเลยเป็นศิลปินเดี่ยวที่เก่งมากๆเขาไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับใครเท่าไหร่ไม่ออกหน้าออกตาทำงานตัวคนเดียวโซโล่เป็นเบื้องหลังนู่นนี่นั่นมาตลอดเป็นเล่นงานกลางคืนบ่อยอะไรเงี้ยพอไลท์แบบเสนอเข้ามาเอาผลงานเขาให้ดูผมก็เฮ้ยคนนี้เลยเหรอแล้วก็อย่างที่คาดครับพอผมกับไลท์ไปชวนเขาโดนปฏิเสธทันทีทันใดผมก็เออทรงเขาไม่น่ามาเป็นนะก็เลยถอดใจไปละแต่เหมือนไลท์ยังไม่ยอมนะเขาก็เออเดี๋ยวขอไปคุยกับพี่โลกันก่อนสองคนผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แทนที่ไลท์จะกลับมาพร้อมกับพี่โลดันกลับมาพร้อมกับสมาชิกใหม่สองคนแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปเจอกันโดยบังเอิญเลยลองลากมาทำดูแล้วก็เขาสนใจนะแถมเก่งด้วยผมก็เฮ้ยจะเก่งขนาดไหนกันเชียววะแล้วพอสองคนนี้ร้องเพลงให้ดูโชว์ความสามารถโชว์ผลงานให้ดูเก่งจริงเก่งเลยอ่ะเก่งจัดๆเลยอ่ะเก่งจนผมงงว่าไปอยู่ที่ไหนมาคนที่ร้องเพลงเล่นดนตรีได้ entertain สนุกขนาดนี้ไม่ไปเป็นวีสักทีวะไปอยู่ไหนมาเนี่ยสองคนเนี้ยคือเฉินกับเนบิวนะครับผมก็เลยบอกไลท์ว่าเฮ้ยจริงๆเอาแค่สามคนนี้ก็ได้นะไลท์เนบิวเฉินนี่ก็ครบแล้วนะ แต่ก็โดนแซวว่ามันจะเหมือนเขาเกินไปหรือเปล่าคือสามคนนี้เขาไม่อยากเหมือนใครกันด้วยอยากเป็นตัวของตัวเองแล้วไลท์ก็บอกว่าไม่อยากเป็นสามคนอ่ะยังไงก็อยากให้มีสี่คนแล้วไลท์อ่ะยังไงก็อยากให้มีพี่โลกอยู่ในวงด้วยพอไลท์บอกว่าพี่โลกอ่ะเป็นคนที่ทำให้ไลท์ชอบดนตรีขึ้นมาไม่ว่ายังไงก็อยากจะลองชวนเขาดูอีกรอบนึงผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ทุกคนว่าพี่โลกเปลี่ยนใจไหมครับเปลี่ยนใจรู้ไหมไลท์ทำยังไงไลท์ไปคุยกับพี่โลกมาให้แล้วก็บุกไปถึงที่เลยไปเจอตัวจริงๆเลยจนพี่โลกใจอ่อนสุดท้ายเราก็ได้บอยแบนด์กรุ๊ปแรกของ wislive แล้วผมเล่าทุกอย่างที่ผมอยากทำให้หนุ่มๆฟัง passion ทั้งหมดของผมแผนทั้งหมดของผมจนเนบิวแซวผมเลยว่าพี่ขายฝันผมหรือเปล่าเนี่ยผมบอกน้องไม่ได้ว่านี่ขายฝันหรือเปล่าแต่ผมว่าอยากทำฝันนี้ให้มันเป็นจริงให้ได้ แล้วทุกคนก็พร้อมใจกันพูดเป้าหมายของตัวเองให้ผมฟัง พี่โรบบอกว่าอยากเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ทำเพลงดังๆออกมาเยอะๆเฉินก็บอกว่าอยากเป็นศิลปินที่มีคนรักเขาเต็มไปหมดเนบิวบอกว่าอยากมีเพลงที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนคนก็เปิดฟังแล้วก็อยากให้มีคนพูดถึงเขาเยอะๆส่วนไลท์เขาอยากให้ทุกคนมาสนุกกับพวกเราแล้วก็อยากให้โลกนี้รู้จักเราเยอะๆสี่เมษายนสองพัน ยี่สิบสาม เป็นวันที่สี่หนุ่มได้รวมตัวกัน แล้วพวกเขาก็พร้อมที่จะเริ่มก้าวต่อไปแล้วครับ เราเริ่มต้นทำเพลงด้วยกันจำที่ผมบอกว่าผมติดไว้ก่อนได้ไหมครับ ผมได้ไปจ้างทั้งภาพทั้งเพลงไว้แล้วนะครับ ก็คือผมไปจ้างแต่งเพลงจ้างทำดนตรีไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็คือหนุ่มๆอ่ะมี original song ตั้งแต่ก่อนที่จะเจอกันแล้ว ผมก็เลยเอ่อโยนไปให้พวกเขาทำส่วนเรื่องคอนเทนต์ในระหว่างการอัดเพลงเนี่ยผมอยากให้หนุ่มๆไปเล่ากันในไลฟ์เพราะงั้นไปฟังกันในไลฟ์ของหนุ่มๆนะครับ บอกเลยคอนเทนต์จัดๆ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสาม เวลาตีสองยี่สิบสามนาทีเป๊ะไหมเป๊ะนะมีบันทึกไว้ด้วยเพลงของพวกเราก็เสร็จแล้วนะครับส่วนภาพที่ผมบอกว่าผมไปจ้างเนี่ยก็เป็นภาพคอนเซปต์ของหนุ่มๆนะครับเพราะตามคอนเซปต์ wislive ครับคุณเป็นคนใช้โมเดลเพราะงั้นโมเดลต้องเป็นโมเดลที่เหมาะกับคุณศิลปินในค่ายต้องมาออกแบบโมเดลด้วยตัวเอง คุณยานิสก็ได้ทำการออกแบบคอนเซปต์แรกของวงให้นะครับโดยคุณยานิสเนี่ยมีคิวที่รับได้แค่สามคนนะครับตอนนั้น แล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องเฉินนะครับได้คุณโอลิคิสเนี่ยมาออกแบบน้องให้ส่วนในฝั่งของคุณยานิสนอกจากที่วาดคอนเซปต์วงให้เนี่ยก็ยังเป็นคนช่วยคิดคอนเซปต์วงให้ด้วยนะครับก็คือคอนเซปต์วงหมอผีเนี่ยคุณยานิสเป็นคนช่วยคิดนะจนออกมาได้ประมาณนี้แหละแล้วก็หนุ่มๆก็เอาไปกาวต่อกันเอง รูปที่ออกมาช่วงแรกๆก็จะประมาณนี้ครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ ยากเยอะแล้วก็เสี่ยงมากๆเสี่ยงแรกก็คือนี่เป็นโปรเจกต์ที่ผมลงเงินเยอะที่สุดในชีวิต list ที่ว่าเสียเยอะแล้วหนุ่มๆผมเสียมากกว่านั้นสี่เท่าแต่ผมยอมรับครับว่าถ้าเงินผมคนเดียวผมไม่ไหวรู้สึกตอนนั้นผมอะจำเป็นต้องจ่ายเงินของตัวเองไปก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้การมัดจำเพื่อให้นู่นนี่นั่นเกิดขึ้นมาได้ให้คนทำงานเขาได้ทำต่อได้แต่ว่าเงินอีกครึ่งนึงอะ มันเหลืออีกครึ่งนึงเลยนะที่ผมต้องมาหาจ่ายเขาอะซึ่งผมก็เออเครียดมากเออจะไปหาจากไหนวะอีกตั้งครึ่งนึงแต่ผมก็คิดแผนสำรองไว้อยู่นะว่าถ้าเกิดผมหาไม่ไหวอะผมอาจจะเอาทรัพย์สินส่วนตัวผมไม่รถก็บ้านอะเอาไปขายไม่ก็เอาไปจำนองจำอะไรต่อนั่นแหละเอาไปกู้ต่อแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำอย่างนั้นเท่าไหร่ก็เลยเออไปคุยกับพี่เขาก่อนละกันจำได้ไหมครับพี่คนที่จะช่วยผมตั้งแต่ตอนแรกเขาได้เห็นหนุ่มๆแล้วเขาได้เห็นเพลงที่เราจะทำเขาได้เห็นแผนผมทุกอย่างแล้ว เขาบอกผมตรงๆเลยนะ ทีน ให้พูดตรงๆอ่ะพี่ว่ายังไงโปรเจกต์นี้ก็ปังพี่อยากช่วยแต่พี่ไม่รู้ว่าพี่ช่วยแค่เนี้ยมันจะพอสำหรับทีนหรือเปล่าซึ่งถ้าทีนบอกว่าไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมันพอสำหรับ passion ทีนเนี่ยพี่จะช่วยทีนจ่าย แล้วถ้าเกิดหนุ่มๆมันเกินความคาดหมายของพวกเราไปมากกว่านี้พี่ขอเป็นคนแรกที่ได้มาช่วยทีนได้ไหม ตอนนั้นผมก็ได้ครับได้เลยครับพี่อ่ะจะให้เงินก้อนนี้ไปก่อนทีน เดบิวต์หนุ่มๆให้ได้นะผมก็ได้ครับพี่ลุยโอเคได้ทุนละมันเป็นเวลา deadline สามเดือนพอดีที่ผมต้องหาทุนให้ได้ซึ่งก็หาได้ในเดือนสุดท้ายพอดี ก่อนที่แบบเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนแรกผมจะ run out นะครับ ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างเครียดกดดันแล้วก็เสี่ยงจริงๆ <laughs> ตอนนั้นผมไปหาทั้งธนาคารไปหาทั้งนักลงทุนนักธุรกิจไปหา คือไม่ว่าใครจะมองยังไงนะ ผมมองว่าการเริ่มต้นธุรกิจแรกๆมันเป็นอย่างเงี้ย ต้นทุนชีวิตมันไม่เท่ากันอะ ผมไม่อยากขอเงินพ่อแม่ แถมจริงๆผมไม่คิดว่าจะขอได้ด้วยซ้ำ ผมต้องหาของผมเอง และนี่มันคือโอกาสเว้ย เราจะหาหนุ่มๆที่มีความสามารถมากขนาดนี้ได้ขนาดไหนอะ ผมคิดว่าไม่ว่าเสี่ยงขนาดไหนผมก็ยอมเว้ย เพราะว่ามันคุ้ม ยังไงก็จะทำต่อให้ได้อะ สร้างโมเดล โจทย์คือต้องหานักวาดที่สามารถวาดให้หนุ่มๆ เดบิวต์ให้ได้ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เพราะผมมองว่ามันเป็นวันครบรอบปีที่เราเริ่มโปรเจกต์นี้พอดี เลขสวย แต่นี่เดือน ห้า เข้าไปแล้ว เหลือเวลาอีกแค่ หก เดือนในการพัฒนาโปรเจกต์ ถ้าวาดโมเดลละเดือน แล้วก็โมเดลหนึ่งเสร็จ แล้วก็ rig ไป โมเดลหนึ่งเสร็จ แล้วก็ rig ไปเรื่อยๆ หก เดือนน่าจะทัน แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ได้ครับ เพราะว่าโมเดลหนึ่งอะยังไง rig ก็ต้อง หนึ่งถึงสอง เดือน ถึงจะวาดทัน ยังไงก็ rig ไม่ทันอยู่ดี ผมหานักวาดได้แล้วครับตอนนั้น นั่นก็คือคุณมิ้น โดยครั้งนี้พิเศษมาก ผมอะสังเกตหลายครั้งละ หลายๆ unit ที่เดบิวต์ด้วยกันอะจะหม่าม้าป๊าป๊าคนละคนกันเลย ซึ่งมันจะมีความต่างกันสูงมาก ผมอะไม่อยากให้วงเราอะต่างกันมาก ก็เลยอยากให้คน rig น้อยที่สุด แล้วก็นักวาดน้อยที่สุด ผมใช้บริการคุณมิ้นแค่คนเดียว คนเดียวเลย ในการวาดสี่หนุ่ม ไหนๆก็วงเดียวกันแล้วอะ นักวาดคนเดียวกันไปเลย อันนี้ไม่ใช่แบบจะทำก็ทำได้นะครับ ตอนแรกคุณมิ้นไม่เอานะเนี่ย เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ สี่โมเดลในระยะเวลา หก เดือนอะ คุณมิ้นเนี่ยนอกจากงานผมแล้วอะ ก็ยังมีงานคนอื่นอีก แถมงานผมอะก็เยอะมากนะครับ ผมไม่ได้ให้เขาวาดแค่โมเดลอย่างเดียว ซี จี สำหรับการ เอ่อ ประกอบ เอ็ม วี ผมก็ให้คุณมิ้นเป็นคนช่วยวาดภาพประกอบให้นะครับ แล้วก็เป็นคนดีไซน์ เป็นคนคิดคอนเซปต์แบบชุดวงให้ด้วย แถมให้เขาวาดโมเดลสี่คนให้อีก ก็น่าจะช่วงกลางๆมั้งครับ ช่วงกลางๆที่เราเริ่มทำงานด้วยกัน เริ่มรู้นิสัยอะไรกันแล้วอะ ผมก็อ้อนอะ อ้อนให้ได้อะ คุณมิ้นครับ ขอเถอะครับ วาดให้ผมเถอะ ผมอยากให้หม่าม้าคนเดียวกันทั้งวงไปเลยได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณมิ้นอะทำได้ คุณมิ้นก็ อืม ก็ ก็ได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็วาดให้เว้ย ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าคุณมิ้นทำงานผมอยู่ครึ่งปีอะ และที่สำคัญอะ หลังหนุ่มๆเดบิวต์ผมก็อยากจ้างคุณมิ้นต่ออีก เพราะคุณมิ้นแบบตรงใจมาก ทำงานดีมาก เข้าใจพวกเรามากๆ อันนี้สำคัญมากนะครับ แต่เดี๋ยวผมอวยคุณมิ้นประมาณเท่านี้แหละครับ ผมอยากให้หนุ่มๆอะไปอวยคุณแม่เขาต่อกันเอง โอเค เราได้คิววาดแล้วก็คิว rig แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถทำตามกำหนดการก็คือ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ได้นะครับ เราต้องเลื่อนออกไป ซึ่งเลื่อนไปเลื่อนมาก็จบที่เดือนกุมภาพันธ์ที่หนุ่มๆจะได้เดบิวต์นะครับ โอเค ได้คิววาดแล้ว ได้คิว rig แล้ว ต่อไปคิวของ เอ็ม วี เพลงเสียงครับ ผมได้ทำการจ้างนักวาดที่มีฝีมือดีมากๆตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็คือคุณปอน คุณปอนเนี่ยเขาวาดภาพเว็บตูนอยู่ ผมอ่านการ์ตูนเขาแล้วก็เออชอบลายเส้นจังเลย น่าจะวาดแอคชั่นได้นะ จากนั้นไปๆมาๆนึกคึกยังไงไม่รู้ คุณปอนตกลงที่จะวาดภาพให้ผมทั้งหมด สี่สิบ ภาพบวกๆที่เป็น Full ซี จี ทั้งหมด โดยปกติอะแค่ Full ซี จี Full Body สี่ คน หนึ่ง เอ็ม วี นี่งานใหญ่มากๆแล้วนะครับ แต่เขาวาดภาพทั้งหมด สี่สิบ ภาพ แถมเป็น สี่ หนุ่มด้วย และซีนทั้งหมดเกิน ยี่สิบ ซีนแน่นอน และที่สำคัญ เอ็ม วี เนี่ยมันคือฉาก สาม ดี เว้ย ดังนั้นน่ะเราก็เลยต้องจ้างคนทำ สาม ดี มาด้วย พวกเราอ่ะอยากให้ เอ็ม วี นี้มันมีเนื้อเรื่องตามที่มาของหนุ่มๆว่ามาจากไหนอะไรยังไงกัน มีฉากต่อสู้มีอะไรอย่างนี้กันตามความสามารถของแต่ละคน แล้ว เอ็ม วี นี้ทำตั้งแต่เมษาตั้งแต่เพลงเสร็จแล้วอ่ะ คุณปอนก็ได้ทำการวาดให้เราเกือบครึ่งปีเหมือนกันก็คือเสร็จช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ พอภาพของ เอ็ม วี เสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเราเหลือเวลาแค่ สาม เดือนกับการ edit ให้เสร็จ แล้วก็ทำฉาก สาม ดี ให้เสร็จ ซึ่งคนรับหน้าที่นี้ก็คือน้องอุตะ น้องอุตะเนี่ยเป็นคนที่ทำ พี วี ให้กับน้องยูเรในวันเปิดตัวของน้องนะครับ เป็นคนที่เก่งเรื่องการทำกราฟิก เป็นคนที่เก่งเรื่องการทำ animation ขยับมากๆ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องเขาสามารถทำ สาม ดี ได้อลังการขนาดนี้ด้วย ช่วงที่ทำโปรเจกต์เนี้ยเหมือนเขาต้องอัพคอมกันใหม่ render กันเป็นวันๆ ปั้นโมเดลฉากทุกอย่างอะไรใหม่หมด เรียกได้ว่านี่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของน้องเขาเลยก็ได้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตอ่ะเดี๋ยวน้องจะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่กว่านี้ ยิ่งใหญ่อะไรกว่านี้แน่นอน เพราะว่าฝีมือขนาดเนี้ยเขาไม่หยุดแค่งานนี้แหละครับ แล้วก็เสร็จครับทุกคน คือผมอะรอทุกอย่างเสร็จเลยนะ ถึงมาเล่าในวันนี้ได้ แล้วมันก็ปริ้มปริ่มจริงๆอะเพราะว่ามันคือเวลากว่าเป็นปีเลยอะทั้งการหาเงินทุน หาคนที่สามารถทำโมเดลสี่หนุ่มให้ได้ ทำ เอ็ม วี เพลงอลังการที่ใช้ สาม ดี ได้ หาคนที่สามารถวาดภาพใหม่เกิน สี่สิบ ภาพ Full ซี จี ให้ได้ หาหนุ่มๆที่ความสามารถเต็มขนาดนี้ มายอมเสียเวลาซ้อมด้วยกันเกือบปีได้ จนตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วครับ พร้อมเปิดตัวให้โลกใบนี้ได้รับรู้แล้ว ความพยายามของพวกเราตลอดหลายเดือน เรื่องราวมากมายขนาดที่ผมเล่าให้ฟังทั้งวันก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องขายหนุ่มๆยังไงดี เพราะมัน เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องขายก็ได้ นี่ผมไม่ได้พูดอะไรถึงหนุ่มๆเลยนะ ก็มีคนพร้อม support พวกเขามากมายแล้ว คนตามหลักหลายพันด้วยตัวเองนี่มันไม่ธรรมดานะครับ ผมแค่ลองให้พวกเขาเล่น Twitter ดูอะก็พบว่ามีหลายคนมากมายที่ไปกดติดตาม กลายเป็นแฟนคลับตัวยง มีการสร้าง community มีการติดต่อมาขอทำ gift set แล้วก็มีการวาด fan art ให้หนุ่มๆมากมาย ทั้งๆที่ยังไม่ได้เดบิวต์เลย พวกเราขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ที่ค้นพบพวกเรา แล้วก็ให้ความสำคัญกับพวกเราขนาดนี้ และนี่คือสิ่งที่พวกเราอยากตอบแทนให้ทุกคนครับ เพลงที่พวกเราจะปล่อย เสี่ยง
แม้ว่ามันจะ Never give up, give up, give up. Never give up, give up, give up. Never give up, give up, give up. Never give up.
มันเป็นเพลงที่ผมยกให้หนุ่มๆเป็นคนจัดการทั้งหมด เพราะผมเชื่อใจพวกเขามากๆ ผมให้เขาทั้งมิกทั้งร้องอะไรจัดการเองหมดเลย มันเป็นเพลงที่สื่อความหมายว่าพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตได้เสี่ยงกันขนาดไหน เราเอาความบ้าของเราตรงเนี้ยมาแต่งเข้ามาเป็นเพลง มีการเรียบเรียงออกมาในสไตล์ของหนุ่มๆเอง จนเพลงมันออกมาในชื่อเสี่ยง เสี่ยงคือโปรเจกต์เสี่ยงๆที่ทำโดยคนเสี่ยงๆที่มันทั้งตื่นเต้นทั้งในจอและนอกจอ เป็นเวลากว่าหลายเดือนที่ลุ้นว่าโปรเจกต์นี้มันจะไปรอดไหม ความเครียดความตึงทุกอย่างมันมารวมกัน แต่เพราะความสามารถของทุกคนในทีม มันทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้ ทีมงานหลายสิบชีวิต ใช้เวลาตัวเองหลายเดือนกับสิ่งนี้ นักวาดที่ใช้เวลามากกว่าครึ่งปีในการวาดภาพ animator ที่ทุ่มเทเวลาทั้งดีไซน์ฉากออกแบบ สาม ดี นับเวลาหลายเดือน ทีมผู้จัดการที่คอยจัดการ member ในค่ายช่วยกันมาดูช่วยกันพัฒนา ช่วยกันมาช่วยซ้อม ช่วยกันคอมเมนต์ จนโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาได้ หนุ่มๆที่ช่วยกันซ้อมเวลาเกือบปี อยู่ด้วยกัน ร้องเพลงด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน ทะเลาะกัน คืนดีกัน ผ่านมันไปด้วยกัน ตอนแรกอ่ะ ผมยังจำวันที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกได้อยู่เลย เขาเก่งกันมากๆ ซ้อมกันแข็งสุดๆ แต่เวลาผ่านไปไม่นาน เขาก็กลายมาเป็นสิ่งที่เหมือนพี่น้องกันจริงๆในวันนี้ ผู้คนเหล่านี้คือคนที่เก่งที่สุดในชีวิตผม เก่งที่สุดในด้านต่างๆมารวมตัวกัน ผมขอบคุณเวลาที่พวกเขามอบให้กับโปรเจกต์นี้ แล้วก็ผมเคารพทุกคนมากๆ ขอบคุณทุกคนในโปรเจกต์นี้จริงๆที่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นมาได้ และหนุ่มๆสี่คนเนี้ยคือคนที่ผมไว้ใจที่สุดในชีวิตในเรื่องของเพลงแล้ว ถ้าเป็นเรื่องเพลงก็ต้องพวกเขาเนี่ยแหละ มันคือความลงตัวที่สุดละ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสความเก่งของพวกเขาจริงๆ จะได้รู้ว่าผมไม่ได้ทำการขายแบบโมโม้เว้ย เราจะหาคนที่แต่งเพลงได้ ทำดนตรีได้ mix เพลงได้ เล่นเครื่องดนตรีได้ครบขนาดนี้จากไหนอีกอะเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ร่วมงานกัน ดนตรี รอยยิ้ม ความสนุก มีครบเลยที่ de-phantom Risk Unit อยากให้ทุกคนมาเสี่ยงด้วยกันในวันนี้นะครับ เราปล่อยเพลงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม และอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา วันที่ สอง กุมภาพันธ์ de-phantom Debut ครับ ไว้พบกันนะครับ